สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นานาสาระ กับรายการมหาสารคามวาไรตี้ วันนี้เราเสนอตอน ทำไมประชาชนหรือพวกเราจะต้องสนใจเรื่องราวของโบราณสถานโบราณวัตถุครับ ท่านผู้ชมคงจะทราบดีนะครับ เมื่อประมาณเดือนหรือ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสเกี่ยวกับเรื่องของโบราณสถานโบราณวัตถุเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากมายครับ รายการของเราเนี่ยไม่ได้มุ่งว่าจะเสนอข่าวเรื่องราวพวกนี้ให้ใหญ่โตหรือว่าให้ผู้คนสนใจนะครับ แต่ว่ารายการมหาสารคามวาไรตี้ของเรานั้น มุ่งที่จะนำความจริงมาสู่พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ ผมมาอยู่ที่สถาบันวิจัยศิลปะวัฒนธรรมอีสาน มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ เพื่อจะมาตามหาความจริงจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านครับ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของโบราณคดีและประวัติศาสตร์ครับผม ท่านแรกนั้น เราจะพบกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมชาติมณีโชติครับ ท่านที่สองคือท่านอาจารย์ดร.ทมเกตวงศา ทั้งสองท่านนั้นทำงานอยู่ที่สถาบันวิจัยศิลปะวัฒนธรรมอีสาน มหาลัยมหาสารคามครับ
คนทั่วไปเนี่ยเราจะรู้เรื่องวัตถุโบราณพวกนี้ไปเพื่ออะไรนะครับ เราจะเห็นได้ว่า คนเราเนี่ยโดยธรรมชาติมักจะอยากรู้ตัวเองเนี่ย มีบรรพชนเป็นใครมาจากไหน จะรู้เรื่องราวได้อย่างไร โบราณวัตถุเหล่านี้มันเป็นหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่จะย้อนคำตอบพวกนั้นได้ ในวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยก็มักจะเล่าเรื่องย้อนไปตามที่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับกันว่า ในวงการวิชาการด้านประวัติศาสตร์เนี่ย เราย้อนอดีตไปได้เนี่ยประมาณสักเก่าที่สุดเนี่ยก็ประมาณสัก 700-800 ปีก็คือร่วมสมัยกับสุโขทัยเป็นต้นมา แต่จริงๆแล้วเรามีผู้คนเนี่ยมากกว่า 700-800 ปีที่ผ่านมาแล้ว ก็คือ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าคนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ พวกนี้มีอายุย้อนไปเป็นหมื่นเป็นแสนปีด้วยซ้ำ ผลประโยชน์ของหลักฐานโบราณคดีเนี่ย ก็คือเราสามารถศึกษาอดีตของเราเนี่ยบ้านเมืองของเราเนี่ยย้อนไปได้ไกลมากนะครับ แล้วแต่ว่าวัตถุชิ้นนั้นจะมีอายุกี่ร้อยกี่พันปีนะครับ เพราะนั้นอันนี้เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นว่าทำไมเราต้องรู้อดีตของเรา ประการต่อมา เราเคยยอมรับว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐ เราเห็นว่านกกระจาบเนี่ยนกเนี่ยมันสร้างรังนกเนี่ยกี่ร้อยกี่พันปีรูปร่างรังนกก็เหมือนเดิมเสมอ แต่ผู้คนของเราเนี่ย คิดประดิษฐ์อาหารขึ้นมากิน เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็จะมีความผันแปร รูปแบบไปต่างๆบ้านของเราไม่ได้มีรูปร่างเหมือนกันเหมือนรังนกนะครับ อันเนี้ย มันเป็นตัวพิสูจน์เห็นว่าหลักฐานโบราณคดีเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นสัตว์ที่มีวัฒนธรรม จึงมีปัญญาประดิษฐ์ ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับตัวมนุษย์เท่านั้นเพราะนั้นก็คือสร้างโบราณวัตถุพวกนี้มาตั้งแต่อดีตเพราะวัตถุพวกนี้ถ้าดูในวงวิชาการด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเนี่ย ผมมองว่า มันเป็น เครื่องบ่งบอกถึงความเป็นอารยชนพ้นจากความเป็นอนาอารยะมาสู่สังคม ที่เจริญขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนามาจนทั้งเป็นบ้านเมืองที่มีความเจริญ ของบ้านเราในปัจจุบัน
ผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์มากเลยว่าการที่เราได้รู้จักโบราณวัตถุโบราณสถานเนี่ยนะครับมันทำให้เรารู้จักตัวเรามากยิ่งขึ้น มันทำให้เรารู้จักปู่ย่าตายายของเรามากยิ่งขึ้นมันทำให้เรารู้จักสภาพแวดล้อมนะครับของวิถีชีวิตของเราย้อนกลับไปตามที่หลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีนะครับได้ที่มีปรากฏหลักฐาน เพราะฉะนั้น ถามว่า จำเป็นไหมที่ต้องรู้นะครับถ้าในมุมมองของคนที่เรียนทางด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมหรือโบราณคดีเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากนะครับที่การรับรู้สิ่งเรื่องเหล่านี้นะครับมันจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นรู้จักที่ไปที่มาหรือรู้จักรากเหง้ารู้จักความเป็นไปเป็นมามากยิ่งขึ้นโบราณวัตถุหนึ่งชิ้นเนี่ยมันไม่ได้บอกแค่ว่ามันเกิดขึ้นในสมัยใดนะครับมันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับมันบอกถึงความเชื่อ เอ๊ะทำไมถึงทำโบราณวัตถุชิ้นนี้ขึ้นมา มันบอกถึงประเพณีมันบอกถึงพิธีกรรมมันบอกถึงการทำมาหากินการประกอบอาชีพบอกถึงกระบวนการทาง อีกหลายๆกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คนนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องเล่านะครับเรื่อง ที่มีหลักฐานแล้วก็อธิบายถ่ายทอดกันมาอย่างนี้เขาก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้ มานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนต่อท้องถิ่นของเขาได้นะครับ
ปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยมีสถาบันการศึกษา ที่สอนด้าน โบราณคดีแท้ๆเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ในระดับอุดมศึกษาสอนแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็คือคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ แล้วเขาก็ยังแยกสาขาออกมาเป็นสาขาโบราณคดีสาขาจารึกภาษาตะวันออก ภาษาไทยนะครับมนุษยวิทยาสังคมวิทยาอะไรต่างๆเนี่ย วิชาการเหล่านี้ เมื่อไปศึกษาดูแล้วเนี่ยก็คือสอนให้เราเนี่ย รู้จักวิเคราะห์โบราณวัตถุโบราณสถานที่เห็นเนี่ยได้ว่า ภาษาวิชาการเราใช้คำว่าสิ่งใดที่เป็น สิ่งทำเลียนแบบนะครับ แล้วก็สิ่งใดที่เป็นของจริงแท้นะครับ อันนี้ก็จริงๆแล้วโดยความถูกต้องเนี่ยก็ต้องมีการศึกษา แล้วก็ปัจจุบันใช้วิธีการทั้ง ทักษะส่วนตัวแล้วก็ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์แล้วครับต้องมีผู้รู้ อย่างคณะโบราณคดีเนี่ยก็มีภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลป์ สาขาวิชาเหล่านี้จะนำไปสู่การกำหนดอายุสมัยและรูปแบบนะครับที่ถูกต้องได้ว่า สิ่งที่จริงแท้เนี่ยเป็นอย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกว่าโบราณวัตถุในประเทศไทยเนี่ยถูกแบ่งออกโดยนักวิชาการเนี่ยเป็น10สมัยนะครับ แล้วสิ่งใดๆที่พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันจะมีต้นแบบเนี่ยส่วนใหญ่มาจากอินเดีย มากับ เรื่องราวทางศาสนาเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะใน10สมัยที่เขาแบ่งเนี่ยเริ่มตั้งแต่วัตถุรุ่นเก่า เทวรูปรุ่นเก่าสมัยทวารวดีศรีวิชัย เขมรที่พบในประเทศไทยเชียงแสนหรือล้านนาสุโขทัยอู่ทองอยุธยาและรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็น10สมัย เพราะฉะนั้นคนที่เรียนด้านนี้เขาก็จะต้องศึกษาเอกลักษณ์ของแต่ละสมัยเนี่ยว่า ถ้าเป็นรูปคนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะสังเกตได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าศิลปะโบราณเนี่ย มันมีส่วนใหญ่ที่เราพบเดี๋ยวนี้มันเป็นรูปเคารพทางศาสนา เพราะคนเรียนโบราณคดีเนี่ยเขาจะเรียนวิชาทางศาสนาเนี่ยหลายรายวิชา ต้องรู้จักคัมภีร์เมื่อมาเจอรูปเคารพแล้วเนี่ยเราจะต้องระลึกได้ว่ารูปแบบนี้มันสร้างขึ้นในศาสนาพุทธหรือศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูนะครับ แล้วก็ในความเป็นพุทธเป็นพราหมณ์ฮินดูเนี่ยยังแต่งออกเป็นลัทธินิกายย่อยๆอีกมากมาย สำหรับผู้เรียนเนี่ยเขาต้องจำที่จะนำมาสู่การตีความได้นะครับ หลังจากที่บอกศาสนาได้แล้วเนี่ย ก็ต้องสังเกตรูปแบบเราเจอวัตถุหนึ่งชิ้นเนี่ยเราจะศึกษาอยู่2องค์ประกอบใหญ่ๆ 1ศึกษาลักษณะรูปแบบ กว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ทำด้วยวัสดุอะไรนะครับ แล้วก็ เป็นศาสนาอะไร อันที่2ศึกษาความเชื่อที่อยู่เบื้องหลังที่นำมาสู่การสร้างรูปเคารพนั้นๆนะครับ
ผมว่าหน้าที่ของประชาชนนะครับ ถ้าบังเอิญว่าไปขุดแล้วเจอเนี่ยนะครับผมด้วย ข้อแนะนำนะครับ พอเริ่มเจอนี่ขอให้หยุดเลยครับ เพราะเมื่อไหร่ถ้าไปขุดต่อเนี่ยนะครับ
ใช่
ถ้า วิธีการขุดที่มันถูกต้องโอ้โหมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับถ้าเห็นนะครับถ้าพบว่าโอ้เนี่ยสงสัยไม่ว่าจะเป็นเศษหม้อเศษหินเศษ กระเบื้องนะครับหรือเจอพระพุทธรูปหรือใจแล้วแต่ถ้าพอเริ่มเห็นแล้วเนี่ย ถ้าผมแนะนำนะครับคือขุดไปก็เอาไปไม่ได้นะครับเอาไปถือว่าผิดกฎหมายผมแนะนำให้หยุดขุดเพราะเมื่อไหร่ถ้าขุดต่อเนี่ยนะครับความเสี่ยง นะครับที่จะทำให้วัตถุนั้นเกิดอันตรายเนี่ยมีสูงมากเพราะเราขุดไม่เป็นนะครับวิชาเรียนวิชาขุดเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคที่ซับซ้อนมากๆนะครับหรือถึงแม้เราได้มาแล้วเนี่ยนะครับที่จะหาคนมาบอกว่าจริงไม่จริงเนี่ย ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอขุดปุ๊บก็รีบแจ้งทางการนะครับแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งอบต.นะครับหรือถ้าแจ้งตรงได้ที่ ตัวแทนของกรมศิลปากรถ้าอยู่ใกล้พิพิธภัณฑ์ก็ไปแจ้งที่พิพิธภัณฑ์ก็ได้นะครับแต่หน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเนี่ยนะครับก็จะเรียกว่าสำนักศิลปากรนะครับที่กระจายอยู่ ในหลายๆจังหวัดในภาคอีสานถ้าเขตเราคนที่รับผิดชอบนี่อยู่ที่พิมายนะครับอาจจะต้องหาเบอร์ผมจำสำนัก10 11หรือไม่แน่ใจชื่อของเขาคือสำนักศิลปากรแต่แจ้งอบต.ก็ได้ครับเขาน่าจะมีช่องทางนะครับแล้วก็พยายาม หาวิธีป้องกันไม่ให้คนมาลักลอบขุดต่ออาจจะแจ้งเจ้าหน้าที่หรือแจ้งอะไรแล้วก็ให้ทางกรมศิลปากรนี้
ไปจัดการต่อ
มาจัดการต่อนะครับ เพราะถึงแม้จะขุดไปท่านก็ไม่สามารถที่เอาไปพิสูจน์ได้อย่างที่อาจารย์สมชาติบอกผมพานิสิตไปชมคลังกลางของประเทศนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ทั้งประเทศไทยมีทั้งหมด
ทึ่งเลยใช่ไหม
44 แห่งทั่วประเทศกระจายอยู่ทั่วประเทศแต่วัตถุจำนวนหนึ่งนะครับถูกรวมไว้ที่คลังกลางที่เดียวอยู่ที่คลอง 5 ที่ปทุมธานีเป็นคลังที่ใหญ่มากนะครับตอนนี้สร้างอาคารแบบยิ่งใหญ่มากนะเก็บศิลปะโบราณวัตถุของ
ของชาติ
จากทั้งชาตินะครับจากหลายๆหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยนะครับผมพาเด็กไปดูเนี่ยนะครับทั้งรอพิสูจน์นี่ก็เป็นแถวเลยนะครับ และพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ก็เป็นแถวเป็นโกดังเลยนะครับ สิ่งที่มีความสำคัญนะครับผมคิดว่านะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ได้ไปดูและมาหลายๆที่เรื่องเกี่ยวเรื่องของการจัดการมรดก นะครับโดยเฉพาะมรดกวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ โจทย์ของเขาก็คือการ คำตอบของเขาก็คือการผมขอใช้คำคำเดียวคำว่าหล่อหลอม
อืม
นะครับ เหมือนเราอยากจะให้ลูกหลานของเราเนี่ยนะครับ มีบุคลิกมี ลักษณะนิสัยอย่างไรเนี่ยนะครับเราก็ต้องหล่อหลอมเขานะครับหล่อหลอมตั้งแต่เด็ก นะครับ ถ้าเราไปในพิพิธภัณฑ์ในต่างประเทศเราจะเห็นประจำเลยนะครับว่า พ่อแม่ พาเด็กแม้แต่เข็นรถเนี่ย เห็นประจำนะเด็กๆนั่งรถเข็นแล้วพ่อแม่พาเข้าไป ในพิพิธภัณฑ์นะครับเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับ ผมไปในพิพิธภัณฑ์หลายที่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับประมาณ 80% ผมเห็นเด็กนักเรียนไม่ว่าตั้งแต่เด็กอนุบาลนะครับ เด็กอนุบาลเด็กประถมเด็กมัธยมหรือเด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ มาพิพิธภัณฑ์อยู่เป็นประจำ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา จะทำให้เขาเกิดความสนใจหรือเกิดความซาบซึ้งหรือนะครับเขาจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยผมว่าคำตอบของที่สำคัญมันคือการหล่อหลอม นะครับ นอกจากหล่อหลอมแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้อง พยายามทำให้ได้นะครับก็คือว่า ถ้าเขาเห็นคุณค่าเขารู้จักโบราณวัตถุโบราณสถานหรือมรดกนะครับที่มันเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์โบราณคดีอะไรซึ่งมันมักจะมาเป็นชุดเป็นชุด อย่างที่ผมย้ำอีกทีนึงโอกาสเรามีครับ เรามีสถาบันการศึกษาหลายๆสถาบันไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามหรืออีกหลายๆที่ที่เราเป็น ตักกศิลาอีสาน นะครับถ้าเกิดความร่วมมือกันอบจ.โรงเรียนอบจ.ก็มีนะ โรงเรียนของเขตพื้นที่ประถมมัธยมก็มีนะมาร่วมกันกับสถาบันการศึกษานะครับสนับสนุนโดย นะครับจังหวัดมหาสารคามขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้หล่อหลอมลูกหลานของเราอย่างนี้หล่อหลอมตั้งแต่เริ่มต้นทำเป็นหลักสูตรในโรงเรียนหรือจัดหลักสูตรท้องถิ่นวางออกแบบหลักสูตรร่วมกันความโดดเด่นมีอยู่หลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น โดดเด่น ของจังหวัดมหาสารคามไม่ว่าจะเป็นกันทระนาดูนโกสุมพิสัยแกดำนะครับอาจจะมีความโดดเด่นแตกต่างที่หลากหลาย นะครับดงบางภาพเขียนสีอะไรมีหลายอย่างมากมายวิถีชีวิตถ้าเราสามารถหล่อหลอมเรื่องเหล่านี้ให้อยู่ใน วิถีของเด็กและเยาวชนได้นะครับ ผมว่าสิ่ง ที่สำคัญที่เราอยากจะเห็นเนี่ยนะครับก็คือเขาเห็นคุณค่าและความสำคัญของท้องถิ่นของเขา
ผมก็มองไปที่สถาบันการศึกษาตั้งแต่ชั้นเด็กๆนะจนถึงอุดมศึกษาเนี่ยว่า เราอาจจะต้องมีหลักสูตรท้องถิ่นแม้แต่อุดมศึกษาวิชาศึกษาทั่วไปที่เป็นอะไรเนี่ย มันก็น่าจะมีรายวิชาประเภทอย่างเงี้ยที่ มันจะมีส่วนปลูกฝังให้เยาวชนเนี่ย รักท้องถิ่นตัวเองเข้าใจท้องถิ่นเห็นความสำคัญของแหล่งโบราณวัตถุสถานในบ้านเมืองของตัวเอง ทำให้เขาเห็นประโยชน์ว่า ไซต์พวกนี้แท้ที่จริงแล้วมันเอาไปมันเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรม พร้อมที่พัฒนา ขายเรื่องอื่นๆพ่วงต่อไปได้ผมก็ดูคล้ายๆอาจารย์ธมนะครับ แต่ว่า ต้องร่วมกัน ในระดับ ชาติและระดับท้องถิ่น และสถาบันการศึกษา